สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลาวาชาแนล วันนี้เรามากันที่เจ้าสมุทรนะครับ บุฟเฟ่ทะเลเผาบางแสน แวะเอาแวะแวะออกมาตอนกลางคืนละ ตอนกลางคืนแล้ว ข้างในกว้างขวางดีนะฮะ ข้างในกว้างขวางมาก ตอนนี้
เจ้าสมุทรหมูกระทะเจ้าสมุทรใช่ไหม
หมูกระทะหรืออะไร เจ้าสมุทรบุฟเฟ่
เจ้าสมุทรบุฟเฟ่ทะเลเผาบางแสน
อ่าอยู่ตรงถนนข้าวหลามนะฮะ เส้นก่อน
ว่างมากเลย
เส้นก่อนลงชายหาด
ไปนั่งดูตรงใกล้ๆที่ตักตรงนู้น
เลย ตรงไหน
ไปดูเลยมันเนี่ยตรงนู้น
ไปดูปูกุ้งหอยปูปลา ดูเลย
ไม่เอาเธอจะเดินไปเลยทำไมเธอก็ตักก่อนเลยมัน กล้าตักหรอก ไม่ไม่ไม่จะมาปั๊มเราไม่เอาเราเราไม่กินอันนี้นะตัวเองเขาไม่กินแบบว่าสดๆไม่กินแบบว่าเป็นๆ
อืม อะไร อะไร อ๋อ อ่า
ตัวเป็นๆไม่เอาเลยว่าไม่เอา ไม่เอาเป็นๆนะตักไปตายนะ
ทุบทุบหัวให้ตายก่อน โอ้ของสดๆเพียบเลย
ไปเลยเลยเลยไปเลยก่อนนะเดี๋ยวว่ากัน
มีหอยกุ้งหอยปูปลาเพียบ
อ่ะหรอวันนี้มันเกิดใครเอ่ยอะไร วันนี้มันเกิดเชอรี่ครบรอบกี่ปีลูก
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
อ้าว ยี่สิบสามแล้ว
มากิน มากินอะไรนะ
เจ้าทะเลเจ้าสมุทร
ข้าวทะเลซะเลย
เจ้าสมุทร หอมมาก ตรงนี้เป็นส่วนของเครื่องดื่มนะครับ น้ำเก๊กฮวยน้ำผึ้งมะนาวแล้วก็น้ำอัดลม เขามีเวลาเสิร์ฟนะฮะแต่ละอย่างกั้งปูนึ่ง กั้งปูนึ่ง
เขามีส้มตำด้วยนะ มีส้มตำอ่ะเชอรี่
ใช่เหรอ
มีส้มตำด้วยอ่ะ
มีส้มตำใครตำเป็นน่ะ ไม่มีใครตำเป็นน่ะ ส่วนของขนมหวานนะครับก็มีขนมหวานไทยๆ ทองหยิบทองหยอด
ถ่ายหนูด้วย บาร์บีคิวก็น่ากินอยู่เนาะ
เขาจะกินเขาจะกินกุ้งไอ้กุ้งสด
กินสดๆไม่ต้องปิ้งเลยเหรอ
เอากินน้ำจิ้มกับเอ๋นะ
ค่ะ
วันนี้ลาวาชาแนลอยู่กับ
ฮัลโหลมะเหมียว
<laughs> น้องเหมียวบอกว่าไม่นั่งกินแล้วค่ะยืนกินดีกว่าเพราะว่าถ้ายืนกินแล้วมันจะง่ายย่อยง่ายกว่านั่งกินใช่ไหม
กลัวน่าเป็นฝ้า
ใช่เตาร้อนมาก
ก็จะมาเตาร้อนมากเหรอถ้าจะนั่งตอนเนี้ย
เขาใช้เป็น อะไรถาดอัดแท่งอ่ะมันจะให้ความร้อนมาก
อ๋อ
แล้วก็อยู่ได้นาน
เฮ้ยแต่ว่าเธอใจนี่ได้นะเธอจะละลายไขมันไปด้วยในตัวนะฉันว่า
แต่หน้าเป็นฝ้ามีคุ้มกันกว่าจะหาย
ฉันเอากรรไกรมาตัดเลย
ตัดอะไร
เอาไหมอ่ะแต่ฉันก็ลืมไปว่ามีคนเพิ่งกลับมาจากเกาะ
อ๋อ พอดีตูนกับเชอรี่เพิ่งกลับจากเกาะไป
คิวนะพี่เอ๋ไปคิว
ไปตกหมึกกันมา
แต่ทำไม่เป็นอ่ะ
ไม่เป็น
ทำอะไร
อยากกิวเหมือนกันแต่กิวไม่เป็น
คิวอะไร
ใจหาไม่แล้ว
อุ้ยไหม้แล้วไหม้แล้วไฟมันแรง ทำอะไรอยู่ครับ
กิวกิวปลาแซลมอนใช่ไหมใช่
ใช่ ดูสิดูสิดูสิ ทำไมต้องมาคิวตรงนี้
เพราะเขาเนี่ยที่ย่างของปลาแซลมอนย่างในนั้นไม่ได้มันไหม้สิ
อ่า มันไหม้ไฟมันแรงมาก อันนี้ไฟกำลังดี
ใช่นี่นี่ขนาดนี่นั่นเนี่ยมันยังหลุดเลย
อันนี้ไฟจะสม่ำเสมอกว่า
ใช่ อย่างนี้มันพอจะได้ได้หรือยังเนี่ย
ได้แล้ว
ฮะ
ได้แล้วค่ะ
ได้หรือยังคะเนี่ย ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ได้
เขาไม่ต้องสุกมากหรอคะ
ไม่ต้องสุกมาก
หยิบ
ปลาแซลมอน จิ้มอันนี้เหรอ
ที่มาไหน ไม่รู้แล้วแต่
อ๋อ อืม
เป็นไงบ้าง
แซ่บหลายโอ้ยน้ำลายไม่ไม่ใช่
น้ำจิ้มหก
อร่อยมาก
ฮะ จะกินกุ้งสดๆเลยเหรอ
ใช่เราจะกินเหมือนประมาณแบบว่า
ขึ้นจากทะเล
กุ้งแช่น้ำปลาไง
ไม่ได้
เอาเหรออ้าว เอาจริงๆ ชอบชอบกินแบบเนี้ย
สดๆเลยเหรอ
ฮะ
หรือยังคะ
ไม่เราต้องกินในนี้ไงลูกเราต้องจิ้มใน
ไม่ล้างหรอก
ไอ้นี่สิ
จิ้มแยกไปต่างหากเลย ไม่ต้องมาจิ้มกินกับปลาเลยนะ ปลาไม่กินเด็บ
อ๋อถ้าไม่จิ้มกินกับปลาใช่ไหมอ่ะถ้วยน้ำจิ้มเหรองั้นก็ปลาก็ไปเอาถ้วยน้ำจิ้มใหม่
อ่า จ้า
นี่ไง
แหม
ต่อไปเป็นการโชว์กิน
มันมีส้มตำมันมีน้ำปลาร้านะพี่เอ๋ไม่ลองชิมดูก่อนแล้วก็ลองจิ้มดูถ้าจิ้มกินสดๆอย่างเงี้ย
กินกุ้งสด
ไม่ใช่มันก็เหมือนกับกินไอ้นี่แหละกุ้งแช่น้ำปลา
เป็นไงบ้างคาวไหม เป็นยังไงอร่อย
เรา สไตล์ปลาหมึกสด
กินด้วย
ไม่กล้าไม่เคยกิน
เอา
กินแต่กุ้ง
มันกินได้ปลาหมึกสดกินได้
ไม่กล้ากิน
มันไม่ใช่หมึกสดที่ลูกไปลงเรือมา
ใช่ถ้าอย่างนั้นน่ะ
อ๋อ
ถ้าลูกถ้าลูกไปแบบเอาขึ้นจากทะเลปุ๊บจิ้มกินเลยอย่างเงี้ยเออได้
กินเลย แต่อันเนี้ยไม่ได้
แต่เนี้ยสดอย่างเดียวก็คือกุ้งนั่นแหละอย่างอื่นไม่มีกินหรอก
อาหารทะเล
ไม่กล้ากิน เดี๋ยวนะบุฟเฟ่หมูกระทะทะเลเนี่ย มันต่าง บุฟเฟ่ เดี๋ยวนะ เขาเรียกอะไรนะ บุฟเฟ่ทะเลเผาใช่ไหม มันต่างจากหมูกระทะเนาะถ้าหมูกระหมูเลยถ้าหมูกระทะเนี่ยมันก็จะมีพวกผัก
ใช่ค่ะ
นู่นนี่นั่น แต่ว่าเป็นบุฟเฟ่ทะเลก็จะมีแบบเตาร้อนๆปิ้งย่าง แล้วก็ น้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็จะเป็นของทะเลล้วนๆอันนี้สุกแล้วนะแต่แบบว่า แค่แค่สุกแบบ
กรุบกริบ
สุกแบบสุกเออ
สุกแบบมีเดียมแร
หรือเหมือนเหมือนเหมือนเนี่ยเหมือน ต้มลวกอ่ะ
อิ่มแล้วตอนนี้เดินทางกลับนะครับ
อิ่มแล้วค่ะบ้านแล้ว
กลับกรุงเทพ ได้หรืออยู่ชลบุรีก่อน
อิ่มไหม
อ่าอยู่ตรง
ขอบคุณเจ้าของวันเกิดเย
เย้้ <laughs> ไป
Happy birthday to you ขอบคุณนะคะ
ครับ
อิ่มแล้ว
ล้างมือ
ฝากติดตามด้วยเจ้าสมุทรบางแสนบุฟเฟ่ทะเลเผาหัวละ
สามร้อยเก้าเก้า
สามร้อยเก้าสิบเก้าอร่อยมาก ฝากกดติดตาม
ลาวาชแนล
ลาวาชาแนลกดแชร์กดไลค์ subscribe กริ๊งกริ๊งกระดิ่งให้กับลาวาชาแนลแล้วก็ มะเหมียว
ฮัลโหลมะเหมียว
ฮัลโหลมะเหมียว
ช่องเปิดใหม่ไปติดตามมันด้วยนะครับ
ช่องเปิดใหม่ช่องติดตาม
ใช่ค่ะ
เกี่ยวกับอะไรคะเนี่ย
เกี่ยวกับความความความสวยงาม
เรื่อง
ความ
เน้น
อาหาร
สวยงาม
เน้นความสวยงาม
อาหาร
ความสวยงาม อาหาร
อาหาร
คุณ ที่ได้บท
ไปเรากลับกันแล้ว
แกบ๊ายบาย
บ๊ายบาย